สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน Frohes Neues Jahr zweitausendeinundzwanzig นั่นเองนะคะสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคน ประเดิมคลิปแรกใน German with Onya ด้วย Thema ที่บอกว่าเราควรคุยด้วยเหตุผล หรือเราควรคุยกันด้วยเหตุผล ในภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าเรามาคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ เขาจะใช้คำว่า vernünftig reden vernünftig reden reden คือการพูดการคุยนะคะ vernünftig นะคะคำนี้นะคะเป็น adjective นะคะแปลว่านะคะมีเหตุมีผลสมเหตุสมผลนะคะภาษาอังกฤษก็ reasonable นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าใครนะคะฟังออนเนี่ยออกเสียงพูดอาจจะฟังไม่ได้ยินไม่ถนัดนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะคะ ให้ copy คำนี้นะคะ เอาไปวางใน Google นะคะ คลิปที่ออนเคยทำแชร์ไว้นะคะ เดี๋ยวออนขึ้นให้ ที่บอกว่าอยากรู้ว่าคำคำนั้นในภาษาเยอรมันออกเสียงยังไงนะคะ ให้ก๊อปคำนี้ไปวางใน Google แล้วฟัง ฟังแล้วฝึกพูดตามนะคะ ฟังฟังฟังแล้วฝึกพูดตาม อย่าไปยึดติดคำอ่านภาษาไทย บางคำมันไม่สามารถถอดออกมาเป็นแบบว่าเขียนเป็นภาษาไทยได้เป๊ะๆหรือแม้กระทั่งความหมาย ก็ไม่สามารถสื่อได้ออกมาเป็นภาษาไทยได้เป๊ะๆๆเหมือนกันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เราต้องฝึกฟังให้มันเยอะๆนะคะ แล้วเราฝึกพูดออกเสียงตามนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆนะคะ ความถูกต้องนะคะ หรือสำเนียง accent หรืออะไรมันจะค่อยๆมาเองนะคะ กลับเข้ามาสู่ Thema ในวันนี้นะคะ เราควรคุยกันด้วยเหตุผลนะคะอ่ะ Wir sollten นะคะ vernünftig reden Wir sollten vernünftig reden นะคะ เราควรคุยด้วยเหตุผลนะคะอ่าหรือจะเติมคำว่า miteinander miteinander มันก็คือ together นะคะ together zusammen ด้วยกันนะคะ คุยกันนั่นเองนะคะ Wir sollten uns นะคะ vernünftig miteinander reden Wir sollten uns vernünftig miteinander reden นะคะมือจะไปทำไมไม่รู้ เป็นอย่างนี้แหละนะ ทุกคนมันเป็นสไตล์ นะคะเเราควรที่จะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ miteinander reden นะคะหรือนะคะอีกตัวอย่างประโยคนึงออนบอกว่า Ich kann nicht mehr mit ihm reden ฉันไม่สามารถที่จะคุยกับเขาได้อีกต่อไปแล้ว Ich kann nicht mehr mit ihm reden. Wir streiten uns nur noch. เรามีแต่ทะเลาะกัน หรือจะบอกว่า wir streiten nur noch. เรามีแต่ทะเลาะกัน Wir können nicht mehr vernünftig miteinander reden. เราไม่สามารถที่จะคุยกันด้วยเหตุผลอีกต่อไป ไม่สามารถคุยกันแบบมีเหตุมีผลอีกต่อไป Wir können nicht mehr vernünftig miteinander reden.
หรือออนจะบอกว่า Sei doch vernünftig Sei doch vernünftig มันหมายถึงว่า มีเหตุผลหน่อยสิ ใจเย็นหน่อยสิ ใช้ได้นะ เวลาถ้าแบบเฮ้ยทะเลาะทะเลาะกันแล้วเขาขึ้นเสียงดังหรืออารมณ์เสีย Sei doch vernünftig มีสติหน่อยสินะคะ มีเหตุผลหน่อยสิ Bitte nicht ärgern Bitte nicht ärgern อย่ามาอารมณ์เสีย อย่าโมโห อย่าโกรธนะคะ มันไม่ช่วยอะไร Es bringt gar nichts Es bringt gar nichts คือมันไม่ช่วยอะไรนั่นเอง เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าถ้าอยากจะบอกคนใกล้ตัวเราว่า เราควรคุยกันด้วยเหตุผลเถอะ เราจะพูดเป็นภาษาเยอรมันยังไงนะคะ สิ่งสำคัญฝึกพูดนะคะ ฝึกพูด ฝึกพูด ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะค่อยๆพูดได้เองนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปหน้าค่ะ Ciao.